กระรอกสามสี จะเป็นกระรอกขนาดกลางมีความยาวของลำตัวประมาณ 25 เซนติเมตร หางยาวประมาณ 27 เซนติเมตร มีลักษณะเด่นที่สีของขนคลุมตัว ด้วยขนที่หู หลัง และหัวมีสีดำ ขนหางครึ่งหนึ่งเป็นสีดำ ส่วนครึ่งปลายหางมีสีน้ำตาล ขนท้องและขามีสีแดงปนน้ำตาลแก่ ขนที่โคนขาหลังด้านบนมีสีขาว ขนหลังสีดำกับขนท้องสีน้ำตาลปนแดง มีแถบสีขาวพาดจากโคนขาหลังไปยังขาหน้าส่วนบน ใบหน้าด้านข้างและจมูกมีขนสีเทาดำ กระรอกสามสีสามารถผสมพันธุ์ได้ตลอดปี แต่ส่วนมากมักจะอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายน มีระยะตั้งท้องนานประมาณ 40 วัน จะให้ลูกตั้งแต่ 1-4 ตัว กระรอกสามสีจะออกหากินตอนกลางวัน มีกิจกรรมในช่วงเช้าและตอนเย็น เป็นการอาศัยอยู่บนต้นไม้เป็นหลัก ปกติออกหากินเพียงลำพัง หรือบางครั้งอาจพบได้เป็นฝูงเล็กๆ กระรอกยักษ์อินเดีย เป็นกระรอกพันธุ์พื้นเมืองของอินเดีย โดดเด่นแตกต่างจากกระรอกชนิดอื่นๆ ตรงที่มันมีสีสันทั้งส้ม น้ำเงิน และม่วง ขนาดรูปร่างของมันใหญ่กว่ากระรอกทั่วไป 2 เท่า ทั้งยังกระโดดข้ามต้นไม้ได้ไกล 6 เมตร พวกมันจะอยู่บนต้นไม้เป็นส่วนใหญ่ นอนในรูต้นไม้ และไม่ค่อยเปลี่ยนต้นไม้บ่อยนัก กระรอกอินเดียมีหูสั้นและกลม มีอุ้งมือกว้าง ทำให้สามารถเกาะต้นไม้ได้ดี นอกจากนี้พวกมันยังมีกรงเล็บที่แข็งแรง สามารถแทะเปลือกไม้กิ่งไม้ได้อย่างรวดเร็ว โดยทั่วไปแล้วพวกมันจะอยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่สุงสิงกับตัวอื่น ยกเว้นฤดูผสมพันธุ์เท่านั้น เพราะเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ ตัวผู้จะต่อสู้กันเพื่อแย่งตัวเมีย พวกมันจะมีลูกประมาณ 1-2 ตัว แต่ก็มีบางตัวที่มีลูกได้มากถึง 3 ตัวในหนึ่งคอก โดยระยะเวลาตั้งท้องประมาณ 28-35 วัน และกระรอกยักษ์อินเดียมีอายุขัยถึง 20 ปี ปัจจุบันกระรอกยักษ์อินเดียจะเป็นสัตว์หายาก เพราะที่อยู่อาศัยของพวกมันถูกบุกรุก ทำให้มีจำนวนลดลงเรื่อยๆ พญากระรอกดำ เป็นกระรอกชนิดหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขนาดความยาวหัวและลำตัวรวมกันประมาณ 37 เซนติเมตร มีหางยาวประมาณ 46 เซนติเมตร น้ำหนัก 1-1.6 กิโลกรัม ลักษณะเด่นของมันคือขนด้านบนสีดำสนิท หางเป็นพวงยาวใหญ่สีดำ บางตัวอาจมีสะโพกหรือโคนหางออกสีน้ำตาล ขนบริเวณแก้มและท้องสีเหลือง อาศัยอยู่ในป่าที่มีเรือนยอดไม้สูง เช่น ป่าเบญจพรรณและป่าดิบแล้ง มักพบเห็นอยู่ตามเรือนยอดไม้ที่รกทึบและใกล้ลำห้วย หากินในเวลากลางวัน มีความปราดเปรียวว่องไว สามารถกระโดดไปมาบนยอดไม้ได้ไกลถึง 22 ฟุต ปกติจะอาศัยอยู่ตามลำพัง ยกเว้นในฤดูผสมพันธุ์หรือมีลูกอ่อน จึงจะอยู่เป็นคู่หรือเป็นกลุ่มเล็กๆ ผสมพันธุ์ได้เมื่ออายุได้ 2 ปี ตั้งท้องนาน 28 วัน ออกลูกครั้งละ 1-2 ตัว และมีอายุยืนถึง 10 ปี สำหรับพญากระรอกดำถือเป็นสัตว์ป่าที่หาชมได้ยากและเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง